ครับ อะไรครับ
มีคนว่างบ่
มีครับ เป็นหยัง โอ้ ใส่ล่ะเฮ้อ แผนกเสื้อ เดี๋ยว ใส่แผ่นเนื้อเนาะ เดี๋ยวจัดการให้ครับ แป๊บหนึ่ง ไอ้บีม บีม ไปบอกไอ้พี่ดาไปซื้อเบียร์ให้
ก็สั่นเขาถอดปลั๊กนี่
หกขวดให้ช่าง ให้คอนวอยให้นี่หน่อยไป เอาเหล้าขาวมาให้ผู้ชายคอนด้วย เหล้าขาวด้วยให้คอนวอยหน่อย สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้มัน โอ้ย ตายห่า โอ้ย เหยียบต่อ เวทีหมอลำขวัญใจแฟนๆ ครับพี่น้อง มาฮอดยามดึก มาแต่ไกล มาตั้งแต่กาฬสินธุ์ เดินทางมาแต่กาฬสินธุ์เลยมาฮอดช้าจักหน่อยพี่น้อง น่าจะเป็นมื้อเช้าตั้ง ตอนนี้ก็ขนลงไว้ก่อน มื้ออื่นสิได้เห็นหน้าตารูปร่าง โครงสร้าง เป็นโครงสร้างซะก่อนนะครับ วันนี้สู้ตายตั้งแต่มื้อเช้านี่ น้องปอน ครูไก่ เป็นไงครับครู
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
เป็นจังไดก็มัน
เสียศูนย์หัวหน้าหลายพี่น้องเอ้ย
เสียศูนย์นี่หยัง ข่อยก็โทรไปก็ว่ามีงานเนาะ
ข่อยฟังหัวหน้าโทรไปหาข่อย หัวหน้าว่า ครูไก่มื้อนี้มีงานเด้อซั่น ข่อยจะออกงานนำว่าซั่น เออ งานอยู่ไสล่ะ ข่อยพาจะไปเวทีมันพี่น้องเอ้ย ตามที่เห็นนี่ล่ะ
ตั้งแต่มื้อเช้าพุ่น เอา สู้ๆ เดี๋ยวมื้ออื่นก็เห็นหน้าตาไปแล้ว ทักทายพี่น้องทางบ้านครับผม ผมเป็น FC ตั้งแต่ตอนอยู่ ป.1 จนถึง ม.2 โอ้ย ขอบคุณครับ คอนวอยสาวสวยเฮามื้อนี้เฮ็ดงานตั้งแต่เช้า
สู้ชีวิตแฮง ครอบครัวดูลำบาก
เดี๋ยว อันนี้ยังก็ฟาร์ม อันหัวหน้าบอกว่าให้แม่มันยังก็มาเต้นติ
หัวหน้าบอกว่ามาเต้น มาโชว์สวย ที่จริงว่าเป็นหัวหน้าคอนวอยจ้า
ถ้าได้เต้นสักแค่บ่
โอ้ย จะลงกลมาแต่มือ มันเป่าคาถายังใส่บัว
เอาสู่ต่อไป สวัสดีพี่น้องทั้งบ้านนะครับ ตอนนี้ 130 กว่าท่าน มันหมานปังเด้อหัวหน้า คิวงาน 200 สาธุ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีพี่แก้วนะครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่าน สวัสดีตาน้อย ตาน้อย เบิ่งคอนวอยสาวตาน้อยเอ้ย มีช่างนะครับ ช่างสุขนะครับ ผู้ออกเวที เวทีสวยๆ งามๆ จากหลายคณะ ระเบียบวาทะศิลป์ หมอลำใจเกินร้อย สาวน้อยเพชรบ้านแพง คนของประชาชน นี่ครับ เวทีงามๆ ย้อนผู้นี้ครับพี่หนุ่ม ช่างสุขครับ สวัสดีพี่กุ้งนะครับ สวัสดีพี่น้องทางบ้าน อันนี้เฮียแม็กนะครับ ขอบคุณไฟสปอตไลท์จากเฮียแม็กนะครับ <laughs> นี่โชเฟอร์ เอ้า รอบนี้บ่ขนบ่พ่อ ฮะ
มื้ออื่นเช้ามันสิโยกไล่ขึ้นบ่
เออ มื้ออื่นเช้ายังไงขึ้นวะ ครับ เฮ็ดถอดได้อย่างคือว่าเปิดรถมันยังแกล้งใส่กันรถ ฮะ โอ้เทียบกันนึง ครับ นี่น้องๆคนไหวจากบ้านไหนครับนี่ บ้านจอกกันป่ะครับอ๋อ บ้านจอกนะครับ น้องก้องครับ สวัสดีเฮ้ยสุดหล่อของพวกเรากล้ามขึ้นพอดีน้องก้อง มา สู้ไปด้วยกัน อันนี้คอนวอยมาถ่ายตั้งแต่บ่าย <laughs> EPC นะครับขอบคุณน้องแอดมินน้ำฝนนะครับปักหมุดให้แล้วสำหรับพี่น้องที่ซื้อบัตร EPC นะครับ ปักหมุดมาให้แล้ว มันมืด มืดอยู่
เดี๋ยวกำลังต่อไฟอยู่
<coughs> กำลังต่อไฟอยู่พี่น้องสวัสดีทั้ง200กว่าท่านนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นก็เห็นหน้าตารูปร่างแล้วสร้างการันตีเป็นบ่ครับสร้างมื้ออื่นเริ่มเป็นโครงสร้างแล้ว
เรียบร้อยคือทุกอย่าง ใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลย
พร้อมใส่
พร้อมใส่นะครับใส่เวลาออกประมาณเดือนมันบ่ครับนี่แต่ผมสั่งนี่
ผมเริ่มทำงานนะครับวันที่ 5ครับ คือวันที่หามาเซ็นสัญญา
หาเซ็นสัญญามื้อนั้น กลับไปก็ซื้อเล็กซื้อหยังเลย
ครับกับวันนี้ก็ว่าเอามาส่งวันที่29เนาะ
ครับ
ข้อเดือนไป ถึงเดือนไป จากวันที่6มาฮอดมื้อนี้
บัว
ไปจักมือครับ
25มื้อ24มื้อ23มื้อบ่
23มื้อ
อ๋อสุดยอดรีเวท
ทำงาน23วันครับ
ทำงาน23วัน
ว่าแล้วหมู่บ้านนี่พอดี
โอ้
หมู่บ้านนี่คือเร่งอีหลี จะแบบว่า เข้ากับ ดีเรื่องนึงมันได้เห็นที่บ้านเนาะ
ครับผม
ตื่นขึ้นมากเลยสินะครับ ขับมากกันเลยคืนคำแม่5 โมง
ครับ
เลิกครับ
ขอบคุณสังหลายๆเด้อครับผม
ก็เร่งให้ทุกทาง
เร่งตัวทางขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
เป็นพี่เป็นน้องกันทางไหนก็ได้ดี
<laughs> อันนี้สถานที่ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ที่อยู่หน้าบ้านแม่นนะครับที่อยู่หน้าหมู่บ้านนั้นเป็นบ้านพูนครับผมได้สถานที่เหมาะเจาะเลยตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ฝึกซ้อมมือนก็เห็นโครงสร้างแล้ว
เนี่ยมันซาก็คือเฮ็ดบันได นี่ซาอีหลี
น้ำมันได
มันซาน้ำบันไดกับใต้กว่าแม่อัดไหมครับ
นี่น้องต่อนะครับน้องต่อสวัสดีครับสู้ๆตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เช้าทั้งวันนี้ <laughs> คนขึ้นคนลง ไม่เป็นทางการ
จังหวะเล็กขึ้นเนาะ แล้วสู้ในงานก่อสร้างกันเจ๊งอยู่เดี๋ยวนี้
จนแบบว่ามีมงซีเลยเขาจะ
โอ้ย กล้ามขึ้นพอดีน้องกล้อง เราก็ได้ FC ครับน้องกล้อง สุดหล่อของพวกเขาโอ้ยลอยเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องทางบ้านครับมีใครบ้างนี่สวัสดีครับสวัสดี FC หมอลำขวัญใจแฟนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี คุณแม่ทุกๆคนนะครับคุณพี่ทุกๆคนคุณน้องทุกๆคนนะครับ โอ้หลายแล้วเขามาเบิง ไล่วันไหนเดี๋ยวมืออื่นไล่อีกรอบนึงครับเดี๋ยวมืออื่นไล่ตอนตั้งเวทีให้ตอนนี้คนลงสะก่อน
เพื่อเด้เพื่อไว้เส้นสองเส้น
พ่อสวัสดีครับ <laughs> พอดีไปขออนุญาตสถานที่เพื่อนก็เลยคุยกันได้ว่าขอตั้ง เวทีเพราะได้เป็นรูปแบบ กติซ้อมกติยังตั้งพุ่นละ ครับผม นอนแล้วบ่ครับพ่อนอนอยู่นี่ติ ในห้องนี้บ่ อ๋อห้องเก็บเสียงบ่ครับนี่ เด้ อ๋อ ฝากเด้อพ่อเด้อเบิ่งแย่งซอยได้หมองนี่ ครับ มอง หาซื้อหาเสียงในบ้านเฮา <laughs> พอดีกับมื้อเช้านี่ไปหาเพิ่นเลยไปหาไอ้โอ๊ต บอกว่าผมเซาที่แรกว่าเซาบ่องจอดรถ บัดนี้เอ้าเวทีคันไปตั้งพุ่นมันก็สิแย่กันโพดก็เลยว่าขอตั้งไว้นี่ครับ ครับ ให้น้องนางเอกหน่อยไปซอยบ่มาพี่ผม พี่เปียม สวัสดีแม่คำปุ่นนะครับสิทุกคนฝนตกบ่ครับบ่ตกครับ อากาศเย็นสบายครับ อากาศเย็นสบายครับ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องทุกทั้งบ้านนะครับตอนนี้พี่น้องกำลังเบิ่ง คนเล็ก <laughs> มา200กว่าคนพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิด EP 4ด้วยพี่น้องเด้อปักหมุดไปให้แล้วบัตรละ99 บาทนะครับผม บัตร 99 บาท
เขาดึง เขาพันดึงไปคันมือไหนมีร่มเขาจังดึง คือการว่าร่มมาแล้วนี่เข้าปากดึงเลยดึงมาใส่ขาหนาเขายังไง แม่นครับ
เอนะครับเดี๋ยวขอไปเบื้องไล่สดของน้องเก๋จามารี น้องเก๋จามารีไล่ในเพจหมอลำขวัญใจเป็นแฟนตอนนะครับผมเดี๋ยวแบตซิเมิร์ดแล้ว ยังไงก็ฝากด้วยนะครับกลุ่มปิดวันที่8สิงหาคมนี่เปิดขายบัตรแล้วพี่น้องศิลปินรับเชิญมากมาย นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องบูนางเอกลิเกนะครับน้องออฟ น้องอมรรัตน์นะครับ แล้วก็ นี่แหละเปเปอร์มาร์เก็ต <laughs> น้องแบมนะครับจากหมอลำเสียงวิหก อีโจมันเมื่อยแม่มันเป็นลบที่ใส่บัว <laughs> แบตจะหมดแล้วเดี๋ยวมือไล่สดในเบื้องนะครับเดี๋ยวมือไล่สดในเบื้องนะครับ สู้ๆนะครับครูไก่ บอกพี่น้องบอกพี่น้องขอเบิ้งกลุ่มปิดเท่าเนี่ยปักบุตรไปเรียบร้อย กลุ่มปิดเท่าวันที่4โอ้วันที่8
พี่น้องพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องที่เขา รับชมอยู่ตอนนี้เด้อพี่น้องวันที่8วันที่8ห้ามพลาดเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้เข้าซื้อบ่ทันได้เข้าซื้อบัตรในตอนนี้ก็สามารถเข้าไปซื้อได้แล้วเด้อพี่น้องรับรองว่าความม่วนซื้อโฮเทลนี่เต็มที่เลยพี่น้องมีแขกมีรับเชิญรับอย่างหลายหลายคนหลายท่านครับเข้าไปติดตามอย่าลืมนะครับหนึ่งบัตรนะครับหนึ่งบัตรแทนหนึ่งกำลังใจให้ศิลปินทุกท่านนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับ เด้ออย่าลืมนะคัรับ
คร บ ครับขอบคุณครูไก่นะครับสู้ๆนะครับ ทุกคนน้องก้องสู้ๆนะครับน้องต่อสู้ๆนะครับ เฮ้ยคอนไว้เขาสุดหล่อ สาวสวย <laughs> สู้ตายโอเคนะครับขอบคุณหลายๆครับอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับผมอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับยังก็ฝากเพจหมอลำขวัญใจแฟนๆด้วยนะครับบ๊ายบายครับ